สวัสดีค่ะ มาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกัน ต้องตั้งไกลๆเนาะ ก็จะเห็นข้าวปุ้นเฮา
เห็นบ่
เห็น เอานะคะ ขนมจีนตีนไก่นะคะ แซ่บเวอร์ ดีนะมื้อนี้เสื้อขาวมา
กินกับน้ำพริก
กินกับน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำพริกแคบหมูนะคะ แคบหมู น้ำพริกแคบหมูสาวบุรีรัมย์ในต่างแดนนะคะ กระปุกละ 110 บาทนะคะ ใครสนใจ อันนี้คือมีฝาล็อกนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ
กดขายดีกว่า
ยังก็
กระติบ
เออ นี่ กระติบข้าวน้อยนะคะ โกยเงินโกยทองนะคะ กระติบละ 200 บาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งจ้า น้ำพริกแคบหมูนะคะ
ไลฟ์สดให้เป็นประโยชน์
กระปุกละ 110 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ โปรโมชั่นวันนี้ใครแชร์นะคะ สั่งสามกระปุกส่งฟรีค่ะ กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวกินกับขนมจีนนะคะ กระปุกใหญ่เด้อนี่ กระปุกละ 110 บาท นี่ฝาล็อกข้างในนะคะ
กระปุกใช้ประโยชน์ต่อได้
เอ้า ปิดตรงไหนวะ กระปุกกินเสร็จก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะคะ มากินกัน มื้อนี้มีแต่เมนูเส้นเลย ไม่บ่ถนัดเลยกินขนมจีน มันจะดีดบ่แม่น
เอาผ้าบ่คั่น มันห่างกับเสื้อบ่ได้ขาวดอก
กินเล่นก็แซ่บ ตอนกินน่ะมันบ่เหม็นปานใดนะ แต่ว่าพอเซากินมันก็เหม็นแฮง
กินโนอีหลี โอ้ย เสียงกรอบค่ะ การันตี กรอบถึงใจ <laughs> กรอบ กรอบทะลุจอ <laughs>
อืมกินกับก๋วยเตี๋ยวก็จะแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเนาะ
แม่น เขานอนเบิดละมั้งนี่บ่มีเบิ่ง
จักโมงเหรอ เฮ้ย 3 ทุ่มเหรอ
ตอนนี้กรุงเทพปิดเมืองยัง
เขาบอกเขาเคอร์ฟิวเลย 3 ทุ่ม
หืม
เคอร์ฟิว 3 ทุ่ม
อืมแต่บ่ได้ปิดเมือง
อืม 3 ทุ่มมื้อนั้นที่อันไอ้ตาเมมาส่งเอ ต้องฟ้าวกลับก่อน 3 ทุ่ม เขาเคอร์ฟิวเลย
อืม
มาถึงไปสนามบิน
มาส่งก่อน 3 ทุ่มบ่
มาตั้งแต่พากันมาตั้งแต่ 5 โมงพุ้น
อือหือ
แล้วที่รู้บ่ ไอ้พนักงานมา 2 ทุ่ม 45 คือเขาไอ้นี่เขาเคาน์เตอร์มันเปิดอ่ะ 2 ทุ่ม
ขึ้นเครื่องจักโมง
5 ทุ่ม 45
เขาต้องเช็คอินจักโมง
มาก่อน 3 ชั่วโมงนั่นแหละ
เช็คอินก่อน 5 ชั่วโมง
สถานการณ์ที่นะเขาต้อง
อืม
เพื่อตรวจเอกสารมันหลาย ยื่นซ้ำวีซ่าล่ะ เอกสารนะเขาต้องเบิ่งหมดเลย
เหรอ
อืม แล้วยิ่งที่ไปบางคนมาเยี่ยมแฟนแต่บ่เคยเห็นหน้าเขาก็บ่ให้
อ้าวเหรอ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้ากลับมาแล้วจะสายการบินนะ เขาว่าแต่ว่ากาตาร์เขาบ่ให้ เห็นลุฟทันซาก็ปฏิเสธก็มี
อืม
ที่เขารีวิวนะ
อืม
จนสาวหนึ่งต้องไปเปลี่ยนบินการบินไทย แล้วก็ไปลงอันลอนดอนเอา
แต่ว่ามาเยอรมัน
อืม
อ๋อ ต่อเครื่องบ่
แม่นต่อเครื่อง
โอ้ ไปลงลอนดอนนี่แต่เสี่ยง
อืม
กลุ่มเสี่ยงเลยนั่นน่ะ
ก็ยังเบิ่ง ถ้าเบิ่งวันที่ 30 มื้ออื่นนี่ล่ะ หมู่แม่ยายแหม่มสิได้มาบ่
ยายแหม่มนี่
แม่ยายที่นี่แหละ ตามมานี่ล่ะ
ก็ชื่อแหม่มบ่
อืม ก็ชื่อแหม่ม
เอาเว้าอันออกเลย
แหม่มหลายดอก บ่รู้เรื่อง
<laughs> 30นี่บ่
แม่น
จะบินไม่ถึงว่าบินเหรอ
แม่น บายเพิ่นว่า สวยนะแต่ว่าตาเราเศร้าๆอีหลีตาเราน่ะ
อืม
มันมีความสุขเลย
หนาบ่ซื่น
อืม
ถึงจะบ่ยิ้มแต่ว่าหน้าตามันบ่สดใสอ่ะ
เออเบิ่งอันขี้ตะแหล่แล้วห้อยเราไปเสริมนมบ่
ก็น่าจะเสริมนะเพราะสวยสวย
เสริมเสริมเสริมลูกสามแล้วเนาะ
อืม
เป็นกลมปอกอยู่น่ะ
นึกว่านมคือสวยแท้เห็นมันชิดกันนะ
แม่น เฮ็ดอยู่แล้วล่ะ เอาจริงๆร้อยทั้งร้อยลูกสามบ่มีค่าอันนั้นดอกลิ้น
เนาะ
คันธรรมชาติย้านหมดหรอก
แม่นอยู่ แต่ก็อุ้ยก็คือกล้าเฮ็ดวะเนาะ
อืม
เสียวอ่ะ
ยายอันนี้ก็ยังอยากสิไปเฮ็ดอยู่น่ะ
หืม
ก็เลยว่าเจ้าเฒ่าแล้วสิไปเฮ็ดอิหยัง <laughs> ก็เลยจะไปเอาง่ายๆเจ้าเฮ็ดหน้าให้มันเด็กมันตึงบ่ดีกว่าไปเฮ็ดนมนะเอาอีหลีนะ
แม่น
เฮ็ดแบบดึงหน้าเหี่ยวๆนะแม่นบ่ล่ะ
อืม เอาจริงๆนะซื้อเสื้อผ้าตัวละ ถ้าว่าตัวละ100 200อะ ไปซื้อครีมมาบำรุงบ่ดีกว่าบ่
นอนอยู่
เนาะ
ไล่ไปสุดบ่
ได้
ไอ้เอ็นว่าเนาะ ว่า เอ้านี่ลูกเหรอใครว่าโตจริงแล้วก็ยังไป มันก็คนละอย่างเลยเพิ่นว่า
ทุกคนน่ะเหรอ แต่ว่าเรา
บ่หมายถึงว่ามันเฒ่าคักโพดน่ะแม่
อืมอืม
เอาบางคนก็ดูอยู่ใส่แอปแต่มันขนาดนี้ <laughs> แต่ของเรามันเกินไปแล้ว
บอกกันเลยบ่
พ่อเราเมื่อมันเด้มองของมองเสื้อผ้าบ่
อืม
อืมก็ว่ามื้อนั้นมื้อมันนั่ง
ไลฟ์สด
อืม
อักโซ นินทาออกกล้อง
ข้าวกล้อง แต่ไม่ได้ระบุว่าใคร
แต่ไม่ได้บูนะคะว่าใคร
อืม ทั่วไป ก็เลยว่าบอกว่าเจ้าอย่าไปเฮ็ดเจ้าไปเฮ็ดหน้าเจ้าดีกว่าไปเฮ็ดตาขึ้นหรือหยังก็ว่าไปดีกว่าอีหลี
อืม อืม
อย่า ไปหา เดี๋ยวบอก <coughs> สิหาชีพแล้วเนาะเฮ็ดอิหยังนม
อืม ผัวกับอันนี้เนาะเนาะ
อืม
มันแปลกๆนะ ถูกบ่
อืม ผิดคือกันยิน อันนี้อีหลี สิเฮ็ดเพื่อของเขาก็นี่แหละเจ้าก็มี
เพื่อ
เออคันว่าไปดึงหน้าดึงหยังให้ดูดีอันนั้นไผก็อยากเฮ็ด
อืม
แต่ถึงอันนมน่ะมันอยู่ข้างในสิเฮ็ดอิหยัง
อืม นั่นแหละ
เออไปดึงตาทำตาสองชั้น ดึงอิหยังก็ว่าไปล่ะ
หน้าตึงๆอ่อนอ่อนวัยเนาะ
แม่นแม่นเนาะ50หน้ายังสวยจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
อันนี้สิมาสัก50นมใหญ่หน้ายังเหี่ยวอยู่ติ
จะนมตึงไม่ได้นะหน้าต้องตึงด้วย
มันบ่ใช่นะ
อืม
พอบางคนที่เขาไปเฮ็ดน่ะเขาก็ยังว่าแหละเนาะเพื่อ
แม่น
อย่างนั้นเนาะ
มีอาชีพเขามีอาชีพแม่นบ่ล่ะเขาต้องเฮ็ดแม่นบ่เนาะ
แม่นที่เขาเฮ็ดน่ะ แม่น
แต่ถ้าคุณ
บ่จำเป็นเลยอันนี้
มีผัวก็บ่ได้ต้องการแบบสิไปเฮ็ดมาเพื่ออิหยัง
อืม นอกจากว่าหานอกจากผัวใหม่ต้องการ <laughs> อยากสนองให้เขา
<laughs>
มีเดะเห็นหมู่พี่อั่น คนหนึ่งเล่าให้ฟัง หน้าตาบ่นี่ดอกแต่ผัวให้ไปเฮ็ดก้นเฮ็ดนม
อืม
ผัวมัก ก็เลยโอ๊ยเนาะ หน้านี่บ้านๆหน้าก็ฝ้าเต็ม คือเขาบ่ได้สนใจเขาสนหุ่นเขา
ถ้าผัวให้เฮ็ดก็โอเคแม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
พู้นน่ะเสียงกรอบ
อืม
<laughs>
กินเพลิน
อืมกรอบอีหลี
อืม กินเพลิน
กระปุกอย่างดีเลยว่ะ
อืม หืม
กระปุกไหม
เนาะ
บุกเขาเฮ็ดดี อยู่ไสนี่เขาเฮ็ด
หืม
อยู่ไสเฮ็ด
กระปุกละ110 บาทนะคะ น้ำพริกแคบหมูกระปุกละ110 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ กินกับอะไรก็อร่อย อันนี้กินกับน้ำพริกแคบหมู เอ้ย น้ำพริกแคบหมูขึ้นมา กินกับน้ำพริก ขนมจีน โอ้ยอิ่ม <laughs> ก็อิ่มแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าตอนช่วงนี้อยากนอนตลอดเวลาเลย
นอนบ่พอบ่
เหมือนร่างกายมันล้าไหม
สิแม่นล่ะ
อืม
สิไปอั่นไอ้สิไปทักเลาอยู่
พักเลย
อันแม่นแม่ไอ้ชู คนสวยคือบ่ยิ้มนะ <laughs> อันคนนั้นเขาผูกคอต่อแขนกันละตัวกลับแกไปแล้วโพสต์อยู่ซุมื้อ อันบัดนี้โพสต์แต่ว่าบ่ได้มีให้ในนี่ดอกแค่ผูกคอต่อแขนกัน